Yes, you can. Yes, you can. Yes, you can. Oh. Yes, you can.
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการ Yes You Can รายการสอนภาษาอังกฤษนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ฝึกพูดไปพร้อมๆกับเราอย่างง่ายๆนะครับวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจแล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับในสถานบริการไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะฮะวันนี้เป็นสถานเสริมสวยนะครับร้านตัดผมเกิดอะไรขึ้นเมื่อเวลาที่ลูกค้าต้องรอนานผิดปกตินะฮะเราจะมีวิธีการพูดให้ลูกค้าชาวต่างชาตินั้นเข้าใจขอโทษเขาแล้วก็อธิบายถึงทางออกของเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องรอนานผิดปกติอย่างไรไปดูกันเลยครับ
อ้ายวันนี้ทำทรงอะไรคะคุณหนู ทำอะไรคะวันนี้ อืม เชิญด้านนี้เลยค่ะ
Excuse me? You've kept me waiting for over half an hour.
Yes. Um, I'm sorry, ma'am. We are very busy today. Would you please wait a few more minutes?
I don't have much time. Can't you just wash and blow dry my hair?
พนักงานของเราเจอเหตุการณ์คับขันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือลูกค้ารอนานเกินไปนะครับสิ่งแรกที่เราทำได้ก็คือขอโทษนะฮะพูดได้แบบนี้เลยนะครับ I'm sorry หรือ I'm so sorry นะฮะ I'm sorry หรือจะเป็น I'm so sorry ก็ได้นะครับแล้วเราอาจจะอธิบายเพิ่มเติมถึงเหตุผลที่ลูกค้ารอนานเช่น We're very busy today. Would you please wait a few more minutes, ma'am? นะฮะแปลว่าแม้วันนี้ร้านของเรานี้ยุ่งเหลือเกินนะฮะลูกค้าเยอะมากอะไรทำนองนี้กรุณารออีกสัก สองถึงสาม นาทีได้ไหมครับนะฮะ We're very busy today. Would you please wait a few more minutes, ma'am? งั้นเรามาพูดทวนทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ I'm sorry. We're very busy today. Would you please wait a few more minutes, ma'am? หลังจากนั้นลูกค้าบอกว่า I don't have much time. ผมไม่มีเวลามากฉันไม่มีเวลามากนะฮะ I don't have much time ซึ่งในกรณีนี้เราก็ยังไม่สามารถให้บริการลูกค้าได้ทันทีเราก็ควรจะบอกเขาไปว่า I'm so sorry. The hairstylist is still busy now. นะฮะแปลว่าขอโทษจริงๆนะครับตอนนี้ช่างออกแบบทรงผมก็ยังคงยุ่งอยู่ไม่ว่างนะฮะ I'm so sorry. The hairstylist is still busy now.
Let me check how long it's gonna be แปลว่า ขอให้ผมเช็คดูก่อนนะครับว่าจะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ Let me check how long it's gonna be งั้นเรามาพูดทวนทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ I'm so sorry. The hairstylist is still busy now. Let me check how long it's gonna be.
I don't have much time. Can't you just wash and blow dry my hair?
Mm. I'm so sorry, ma'am. The hairstylist is still busy now. Let me check how long it's gonna be.
Never mind, I've got to go.
Please accept our apologies. This is a twenty percent discount coupon for your next service here.
Okay. Thank you.
We are looking forward to seeing you again.
ปิดท้ายด้วยสำนวนการขอโทษอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ได้ นั่นก็คือ Please accept our apologies. Please accept our apologies นะฮะโปรดรับการขอโทษจากทางร้าน เวลาที่ลูกค้าตำหนิ เราไม่ควรยิ้มนะครับ เพราะลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องที่เขาตำหนิเรานะฮะ หมั่นทบทวนและฝึกฝนนะครับ และที่สำคัญพูดบ่อยๆนะครับ แล้วก็ฝึกไปตามประโยคตัวอย่างที่เรานำเสนอนะครับในทุกๆตอนแล้วรับรองครับ คุณจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ในเวลาอันไม่นานนักนะครับ และผมเชื่อว่าใครทุกคนที่ทำอย่างนี้สามารถทำได้ Yes you can แน่นอนครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ Yes You Can ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yes, you can. Yes, you can. Oh. Yes, you can.